เชื่อไหมคะ ปัสสาวะของคนเรานำมาแปลงฟันได้ด้วยนะคะวันนี้จะมาเล่าวิวัฒนาการของยาสีฟันที่คนเราใช้กันทุกวันนี้ค่ะมนุษย์เราใช้ยาสีฟันมาตั้งแต่3,000ปีก่อนคริสต์กาลแล้วนะคะในยุคอียิปต์โบราณเนี่ยก็มีการนำเอาเกลือปนบดให้มันเป็นผงผสมกับสารสมุนไพรธรรมชาติต่างๆเพื่อเอามาช่วยในการขัดฟันต่อมาในยุคสมัยโรมันนะคะส่วนผสมหลักก็คือเป็นปัสสาวะของมนุษย์เขามีความเชื่อว่าแอมโมเนียในปัสสาวะเนี่ยจะช่วยขัดฟันให้ขาวได้ประมาณคริศศสตศตวรรษ ที่18ทํามาจากขนมปังเผาเอาไปป่นเช่นเดียวกันพัฒนากันขึ้นมาก็มีการใช้ผงถ่านซึ่งเชื่อว่าช่วยในการขัดฟันในประเทศจีนก็จะมีการใช้พวกกิ่งคอยกัดให้แตกขัดไปที่ฟันนะคะรวมทั้งในอินเดียด้วยนะคะก็จะใช้กิ่งคอยต่อมาเนี่ยในคริสต์ศตวรรษที่18ยาสีฟันแบบหลอดในถูกคิดค้นขึ้นครั้งแรกจนในสมัยสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยค่ะก็บริษัทเคเกตเอายาสีฟันเนี่ยมาบรรจุในหลอดแล้วก็เป็นเนื้อครีมออกมาผลิตเป็นยาสีฟันหลอดขายเป็นครั้งแรกในโลกจุดเปล สำคัญเลยสำหรับมนุษยชาติในการใช้ยาสีฟันก็คือในปี1914ที่ได้มีการเอาฟูรไลน์มาใส่ในยาสีฟันเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นเนี่ยฟูรไลน์ก็คือถือว่าเป็นสารพื้นฐานที่จะต้องใส่ในยาสีฟันมาจนถึงทุกวันนี้นี่แหละค่ะก็คือวิวัฒนาการของยาสีฟันนะคะเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆสำหรับเราในยุคนี้นะคะที่ไม่ต้องนำปัสสาวะมาแปลงฟันค่ะ